เอ็มโอ้โหเอ็มนางรองเอ็มนางรอง เอ็มนางรองเอาแล้วครับพี่น้อง อ๋อไอ้เบิร์ดเบิร์ดโอ้ยเบิร์ดเอ้ย เออตัวช่วยตัวช่วยโอ้ยตัวช่วยไอ้ตู ออกเดินทางเรือใหญ่ครับ <laughs> โดยพี่ปุ้ยแหขาด บาดไปแล้วพี่น้องอ่ะ ก็ขอสวัสดีครับผม คลิปนี้เราอยู่ที่บ้านหนองโพรงนะครับตำบลถนนหักอำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับ วันนี้บัตร1,200นะครับ อยู่ในชุมชนอยู่หลังตลาดพี่น้องวันนี้เป็นตลาดนะครับ ก็อยู่กับทีมงานทางก๊อตไลน์และพี่ต้อนะครับ รอลุ้นรอติดตามกันพี่น้องนะครับจะมีอะไรซูมยูมกันประมาณไหนก็ รอลุ้นครับวันนี้ครึมๆครับครึมๆพี่น้องอาจจะมืดๆบ้างนะครับ รอลุ้นกันครับตอนนี้ก็ลงตามจุดตามหมายแล้วครับพี่น้อง พี่น้องระหว่างเตรียมตัวครับเรามีนะครับเซียนแหผู้มากประสบการณ์มายืนเฝ้าดูข้างหนองเลยครับนี่ตาครอน
พักแล้วครับ
พักแล้วนะตาวางมือแขวนนวมแล้ว
แขวนแล้ว
ไอ้เหี้ยตาหัวเราะก่อน
<laughs>
<laughs> มาดูรุ่นหลานเนาะ มาดูหลานหลานก็หวานแห
ปล่อยเขาก็ทีนี้ปล่อยเขาเลย
ปล่อยเขาเลยครับ
เราได้ยืนดูอย่างเดียว
เราเชียร์ เราผ่านมาเยอะเนาะ
เราผ่านมาเยอะแล้วตั้งแต่อายุ15ปี
อันนี้วางมือตอนตาอายุเท่าไหร่ตอนนี้
73แล้ว
นี่ครับตาครอนได้ประกาศวางมือแล้วนะครับ 73เอาพี่น้องเอารอลุ้นกันครับใกล้จะได้เวลาแล้วครับผม ดูกางเกงครับดูครับหนุ่มก๊อตของเราครับ <laughs> ดูกางเกงหวานแหเด้อพี่น้องป๊าด กางเกงครับเอาวนให้ดูก่อนครับหมุนให้ดูด้วยเฮ้ยกางเกงหมานครับ อ้าวสัญญาณมาพร้อมแล้วจวด มา ช็อตเด็ดชาแรกครับจะเป็นยังไงครับพี่น้องบัตร1,200นะครับ ที่บ้านหนองโพรงนะครับตำบลถนนหักอำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับ ชาแรกครับชาแรก โดนแล้วเหรอครับบ้าโดนแล้วเขาว่าโดน
โดนเขาหรือเปล่า
ฮะโดนอะไรไม่รู้เขาบอกว่าโดนแล้ว
รู้แต่รู้ว่าโดน
รู้แต่ว่าโดน โดนโอ้ยโดนโดนก่อให้เกาะกันหรือเปล่าแหเกาะกันอีกแหเกาะกันอีก มา เอาโดนอยู่ครับโดนปลาอยู่ครับ มาจาแรกครับใครจะเด็ดกว่าใครมันจะบึ้มบั้มตรงไหน มันจะบึ้มบั้มตรงไหน
นาทีกับท่าน
เอาละครับเอาละครับโดนจริงๆโดนจริงๆครับปึ๊บเอาละครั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 บ มา
แหก็กันอีก
ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปบืดบืดทำไมมันทางใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
แหก็กัน
โอ้โห โดนแหเหรอ เอาโดนแหโอ้โดนปลาด้วยครับโดนปลา เอา อึบอึบอึบ เอาละครับเอาละครับมา ประเดิมตัวแรกเป็น บิ๊กหวายครับอ้าว บิ๊กหวายนะครับ ใกล้ๆครับใกล้ๆตรงนี้
รอบจะทุนถึงแล้ว
เอาละครับเอาละครับนู้นอยู่ตรงกลางบ่อครับอยู่ตรงกลางบ่อครับเอาละ แหเขียวแหเขียวกำลังจะสำแดงผลงาน
กำลังจะดึงขึ้น
เอ้ย บิ๊กหวายครับบิ๊กหวาย
สองตัวสองตัว
สองป่ะ
สอง
สองสองสองพี่น้อง
สองตัวสองตัว
ปึ๊บปึ๊บเอ้
โอปาเรต
ยสองครับ พี่น้องมาเสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงเหมือนจะโดนนะครับ อ้าวใช่ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ครับเห็นแกลากอะไรแปลกๆ
การเร่งไปไม่ได้
โอ้โดนอยู่ครับอ้าวนึกว่าไม่โดน อ้าวขึ้นมาแล้วครับหนึ่ง บอลแล้วบอลแล้วต่อหน้าเลยเออไม่ถึงโอ้ยดูดูข้างหลังดู อ๋อบอลบุบบับบุบบับอยู่พี่น้องจะวานทันไหมวานทันไหมหนู เอา เอ็มโอ้เอ็มนางรองเอ็มนางรอง เอ็มนางรองเอาแล้วครับพี่น้อง อ๋อ เอ็มนางรองเอาอีกแล้ว โอ้ โอ้โอ้นี่ขนาดพี่เอ็มนะนี่ขนาดผู้มีกรามใหญ่นะนี่โอ้ เรียบร้อยดีครับ เอามาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้โอ้ยเอาละครับเอาละครับเอ้ย เอาเม็ดเต็มแหอายุอาญาอยู่ครับ มาเด็ดไม่เด็ดครับปืด เอาละครับเอาละครับ มีสิทธิ์ที่จะมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ น่าจะมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ฮึบ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ วนมานี่แล้ววนมาทางนี้แล้ว ฮึบ กองเขียวใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาเอาละครับเอาละครับ มากกว่าหนึ่งไหมมากกว่าหนึ่งไหม กองเชียร์เขา
ตัวเดียวตัวเดียว
เหมือนจะมีดึงแยกอยู่นะ
ไอ้ตัวนี้ปักโฮเลยนี่
เอ๊ะบิ๊กวายบิ๊กวาย
ไม่ใช่ หวาย
เอาตัวเดียวเหลืออยู่ตัวเดียวบอส เอาแล้วครับเอาแล้วครับทางนู้นโดนแล้วครับดูดูดู เสื้อสีเหลืองแสดๆดำๆนั่นนะครับเอาแล้วครับอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ สวนเลยครับ เอา เอาเอาเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังพี่น้องเรียบร้อยอ่ะบังครับขึ้นได้แล้วอ้าวตรีตรีตรีโอ้โห ขึ้นมาแล้วหนึ่งครับ จวดจวด นั่นครับรอลุ้นครับรอลุ้นครับหวานเข้าตลาดไปเลยครับดู พี่น้องตรงนี้มีลุ้นอีกครับมีลุ้นอีกโอ้ ย
อยู่แป๊ฝั่งนี้
ตรีครับตรีขึ้นอีกตัวแล้วครับ
บอกกันทับเพชรเจ้าของ
เห็นเม็ดอยู่ครับเห็นเม็ดอยู่
เวลาปลาเบ็ดไม่เห็นเขากินหรอก
จะอยู่ไหมครับจะอยู่ไหมครับ
มันได้4-5 ข้อ
มาพี่น้องอยู่ไม่อยู่ครับ
เอาไอ้ข้างดำมาปล่อย
อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับ
ไม่ยังไงก็ไม่เหลือ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ มา เห็นเม็ดอยู่นะเห็นเม็ดอยู่นะ
เอาเลยแล้ว
อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ครับโอ้ยออกแล้วพี่น้อง นู่นนู่นนู่นป้าดูดู ไกลนู่นครับไปไกลนู่นครับ
นั่นแหละปลาอยู่ตรงนั้นแหละ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วไกลๆ เอาเรียบร้อยครับสองตัวครับ
คนเที่ยนี่มันเมาหรือเปล่าวะ
ปาดพี่น้องพี่น้อง
บอกกระดุม
ปึ๊บ
กระพุ้งแหขาดเด้อ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
โอ้ ขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ยโอ้
เออ เสียนป๋อมเสียนป๋อมครับ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
เสียนป๋อมเสียนป๋อม
อึ้งไทยครับน่าจะไป
เด้อครับ
ยโสธรนะวันนี้
เสียนป๋อมครับเสียนป๋อมครับพี่น้อง
น้องเอ็มนังร้องมาไง
เสียนป๋อมครับ
เป็นไงป๋า
นี่ทีมงานป๋าตันนะครับ เรียบร้อยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง เอาละครับพี่น้องนะครับสังเกตครับคนยืนนิ่งๆใกล้ๆไอ้หนุ่มขาลายนะ <laughs> เรื่องเกงลายนะครับนี่เสื้อสีเทาๆด้วยครับ เจอตัวใหญ่ครับเจอตัวใหญ่ครับ เอาขึ้นเรือไม่ไหว ยืนเท้าเสเอวครับเอายังไงดีชีวิตนี้ นี่ครับ กำลังคิดว่าเอ้ยถ้า แกกำลังคิดว่าถ้าใช้แหตาชื่นป่านนี้เรียบร้อยแล้วดึงขึ้นเรือไปแล้ว แต่ชื่นอยู่ใกล้ครับแต่ชื่นอยู่ใกล้เลยต้องพูดแหแต่ชื่นเหรอ เอารออยู่ครับรออยู่ครับ อ้าวมาแล้วพี่น้องผู้ช่วยมาแล้ว มาด้วยความเร็วครับ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มา
ดึงมาหน่อย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออไม่ใช่รุดหายนี่
เอาทำไมสาวมามันไม่กระตือกระตากอะไรเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้
จับได้จับหางได้แล้วแทนที่จะมัดหางอ่ะ
หาย ปาดพี่น้อง
จับหางได้แล้ว
หลุดครับหลุด เอาเซียนปอมครับปลดได้แล้ววางแล้วครับมัด ไว้แล้วเรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งแต้มใหญ่หนึ่งหางใหญ่ครับ นู่นครับเลาะฟังครับเลาะฟังขึ้นมาแล้วครับบิ๊กหวายบิ๊กหวาย เอาทางนี้ก็ขึ้นครับมา นี่ครับ บิ๊กหวายขึ้นเรื่อยๆครับแต่น่าจะเข้าฝั่งแล้วนะครับปลาไซนี้เข้าฝั่งดี เอาแล้วครับยืนมองไปที่ต้นกล้วยแล้วครับ เอา ขอกล้วยจักหวีนะจัว <laughs> เอาละครับเอาละครับพี่โต้พี่โต้ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> ยกใหญ่ๆไม่รู้แหขาดหรือโดนปลาใหญ่ เอ้ยเอ้ย <laughs> เออ จากอะไรเรา <laughs> ไม่ยอมหยุดครับไม่ยอมหยุดครับ เออ เท่านี้ปอด <laughs> เดี๋ยวไปดูแกใกล้ๆแล้วครับ อะไรอะไรอ๋อ อะไรใหญ่แท้ เฮ้ย เอ๊ะ คนอะไรเห็นกล้องไม่ได้ โอ้โหโอ้โห เอาเด็ดไม่เด็ดไม่รู้แต่น่าจะโซนแล้วนะครับอีกสองเส้นอยู่นี่ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วมา สมกับการเต้นรอคอย เห็นเต้นดีใจรอคอยยกมือใหญ่ๆ ไม่รู้อะไรใหญ่หรอก มา มุดลงไปแล้วครับมุดลงไปแล้ว ไม่มี เอานู่นเม็ดอยู่ข้างหลังนะครับ มา เป็นบึกหรือเป็นเทโพหรือเป็นสวายบิ๊กหวายครับ ลุ้นครับมาลุ้นครับ รอบนี้น่าจะเจอนะครับ เอาไม่เจออีกครับ มา ฮึบฮึบ เจอไม่เจอเจอไม่เจอครับรอบนี้ ลุ้นกันยาวๆลุ้นกันนานๆครับ ฮะ อะไรอะไร เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มลังเลแล้วโอ้ยนี่เม็ดอยู่นี่เม็ดอยู่นี่ เม็ดอยู่นี่ มา นี่ โอ้ยเชือกเชือกเชือกเอาเชือก เบิร์ดเชือกเบิร์ด เอาแล้วครับ มาถามหาเชือกแล้ว เอาเฮ้ยถอดกางเกงออกอีกเหรอ ปาด มุดไปถอดกางเกงอีก <laughs> เอาแล้วครับมาไม่มีใครช่วยครับคนเดียวครับ ไอ้เบิร์ดเบิร์ดโอ้ยเบิร์ดไอ้ ตัวช่วยตัวช่วยโอ้ยตัวช่วยไอ้ตู เอาตัวช่วยครับเป็นยังไงพี่น้อง โอ้ยสองตัวเหรอเห็นยกมือครับสองตัว รอลุ้นรอติดตามกันพี่น้อง อะไรครับไอ้ มาดูสองคนนี้ครับสองคนนี้จะเป็นยังไงพี่น้องคู่ขาเขาละครับบาส คู่ขาคู่กินเหล้าเหรอครับคู่นี้เนี่ย เอาละครับเอาละครับ เอาไอ้ยา เอาแล้วครับมา พี่น้องลากขึ้นแล้วครับลากขึ้นแล้วครับมา มีแต่คนกล้ามใหญ่ๆนะครับ <laughs> ปาด ลุ้นกันครับลุ้นกันครับปืด โอ้ยโอ้ย เอามาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกเห็นว่าสองตัวนะครับ ใช่ไหมครับสองตัวไหมครับ มา เป็นจังใดครับเป็นจังใดครับ
วันนี้ไม่อยู่
ยังติดอยู่ครับ หาเชือกครับมัดอีกตัวครับมัดอีกตัว มัดอีกตัวครับ มุดไปมัดแล้วครับมุดไปมัดแล้วนะครับ สามหรือเปล่า เกบอกอาจจะเอาสามอาจจะมีสามปาดพี่น้อง มัดได้แล้วนะครับตัวที่สองมัดได้แล้ว ยังไม่เห็นหางนะครับ นี่ตัวแรกนะครับตัวแรก ดูตัวที่สองครับเป็น ตัวที่สองมัดอะไรไว้นะ <laughs> อ๋อตัวเล็กครับตัวเล็ก ดเบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดดูกล้ามเป็นรัดมัดโอ้ เอาแล้วครับสองตัวครับเหลืออีกตัวไหม เอาลากขึ้นไปแล้วนะครับลากขึ้นไปแล้ว สองตัวครับสองตัว สองตัวนะครับสรุปแล้วสองตัวพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับเปิดอันนี้จับมือเปล่าเลยเหรอบอส
พี่ขอถอดรถหน่อยได้ไหม
พี่น้องขึ้นมาแล้วสามตัวตรง มันเซ็กซี่มากท่าเต้นเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ยอมอีก นี่พี่น้องเป็นบึกนะครับอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ20 ถึงอะไร น่าจะสูสีอยู่ครับพี่น้อง
ประมาณเท่าไหร่ขอได้
50ได้อยู่
50 ได้
ประมาณ 20กว่าอยู่20กว่าอยู่ เอาปลดได้แล้วปลดได้แล้วครับ นี่ครับ
ของกูแต่มองน้ำเลยมองนะ
น่าจะประมาณ27 28ไม่น่าจะเกิน30หรอก
เรียบร้อย
จะยกครับจะโชว์กล้ามหน่อยครับบาส
เขาอยู่ฟิตเนสเหรอ อยู่ฟิตเนสเหรอ
นี่ครับ เบิร์ดผู้พิชิต เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยครับเอาละครับเอ้ย ดูครับโชว์กล้ามอีกแล้วเจอของใหญ่อีกแล้วครับ ทีมงานครับทีมงาน รอลุ้นครับรอลุ้นครับ เจออีกแล้วเหรอบาส
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ป่านี่หนู
พี่ต้อเจออีกแล้วครับสาวเลยสาวเลยบาส เป็นบิ๊กหวายครับ
หมานกับของเว้ย
บา
ไม่หมานเลย
ย
โอ้ยหมาคนเดียวก็คือนี่
มีอีกมั้ง ติดไม้ติดไม้ดู
หมาคนเดียวก็คือนี่
ตัวอ้วนตัวอ้วนอยู่ครับ
บิ๊กไหวบิ๊กไหว
กำลังมุดกำลังมุดกำลังมุดอยู่ไอ้
เอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนจะหลุดแล้วไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ตัดรถตรงไหน โอ้ย
ปลานินมีแต่แม่เป็นโลเลย
ปลานิลมีแต่แม่เป็นโลปาน แต่แม่เป็นโลลูกก็จะน่าจะประมาณ9 ขีด ถ้าลูกใหญ่ๆกว่าแม่ไม่ได้ครับ ไหนอะแม่เป็นโล อันนี้ได้หลานมันมาตัวแม่หลุด <laughs> ตัวแม่มันหลุดไปแล้ว <laughs> แม่เป็นโลหลุดแล้วเหลือแต่หลาน นี่ครับปลานิลแก้มแดงครับ คางแดงครับคางแดงนะตัวนี้ พี่น้องนู่นครับขึ้นฟากทางนู้นอีกตัวหนึ่งแล้วครับดู นู่นครับไกลๆนู่นครับขึ้นแล้วอีกตัวหนึ่งครับ รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน เสื้อดำนู่นครับ
ปลาบึกมาแล้วนะครับปลาบึกใหญ่นะครับ
มาพี่น้องเริ่มทยอยขึ้นมาชั่งปลาใหญ่แล้วนะครับ
ตอนนี้ อยู่ที่กี่โลนะครับ
ตัวแรกขึ้นมาที่
ไหน
29 29
29 โลนะครับตอนนี้นะครับปลาบึกใหญ่นะครับ
29โลนะครับ
ตอนนี้
มาแล้วครับปลาบึกตัวแรกขึ้นมาชั่งแล้วเซียนป๋อมนะครับเซียนป๋อม
เอาไหน
โอ้ยตัวนี้ใหญ่ไปน้องน่าจะเกิน30มั้ง
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
ตัวเมื่อกี้29ตัวนี้น่าจะ
ตัวนั้น3 เอสตัวนี้น่า กิโล แท
มาแล้วนะครับปึ๊บ
น 30 30 33นะ
33 ครึ่ง
30
33 โลครึ่งครับตัวนี้ครับ
นี่ครับเซียนป๋อมครับเซียนป๋อมจาก ทีมงานของป๋าตันรถเกี่ยวนะครับ
ป่าตันรถเกี่ยวนะครับป่าตันรถเกี่ยวนะ
เอาละครับเอาละเฮ้ย จวดเอ้ยไอ้ตายเลย
3,900ตอนนี้ยโสนำนะครับยโสนำ
มาเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่
ว
3,900 นะครับ
นี่ครับ
33 โลครึ่งป่าตันนะครับป่าตันรถเกี่ยวครับ
พี่เอ็มก็มาพี่เอ็มก็ได้ตัวใหญ่ครับ อันนี้คนพื้นที่ครับนี่ <laughs> มา ใครจะเฉือนใครครับ
นะครับรางวัลปลาใหญ่ขยายเวลานะครับตัด
มาขอพี่โต้นะครับ
11 โมงนะครับ 11 โมง
ตัวนี้แหละครับ
อย่าช้านะครับขอ 10โมงครึ่งนะครับ
กว่าจะได้พากันเต้นพากันโยกครับตัวนี้มาที่
10 โมงครึ่ง วอลตอซิ่งนะครับวอลตอซิ่งมาแล้วครับ วอลตอซิ่งวอลตอซิ่งกี่โลนะครับ
31 กว่า30
วอลตอซิ่งนะครับ
30
อันนู้นเท่าไหร่
มันไม่เท่ากันเหรอ
ทีมงานวอลตอซิ่ง
สองฝั่งมันไม่เท่ากันเหรอ
31 โลครับตอนนี้อยู่ที่ 2ครับทีมงานวอลตอซิ่ง31
31
โลครับ
วอโต้ซิ่งครับ
เดี๋ยวพี่เอ็มนางรองมาต่อนะครับพี่เอ็มนางรอง
มาขึ้นมาอีกตัวแล้วครับ
พี่เอ็มนางรองเดี๋ยวมาดูนะครับ
พี่เอ็มนางรอง
30 กว่า
พี่เอ็มนางรอ
เท่ากันเลย31เท่ากันเลย
ง
เท่ากันเป๊ะเลย
พี่เอ็มนางรอง
เท่ากันเป๊ะมา
เท่ากันเลย
30 เดี๋ยวพี่
31 31
ดู
เท่ากัน31กว่านิดหนึ่งเท่ากันเลย
ดูกรรมการดูกรรมการก่อน
พี่เอ็มนางรอง
เท่ากันเลย
ดูกรรมการก่อน
31 เท่ากัน
30
เอ็ด31เท่ากัน
เป๊ะเป๊ะ
น้อยกว่าตัวนี้นิดหนึ่งอ่ะขีดหนึ่งอ่ะ
ดูกรรมการ
น้อยกว่าขีดหนึ่งอ่ะ
กรรมการเอาอีกเอาอีก
ลองสั่งดูอ่ะน้อยกว่าขีดหนึ่งอ่ะ สอง
ละเอียด
ขีดหนึ่งอ่ะ 31
ละ
31.2 โลครับ
เ
เดี๋ยววอลตอซิ่งไม่ยอมครับวอลตอซิ่งไม่ยอม
ละเอียดละเอียดมาก
วอลตอซิ่งไม่ยอม
เอาไม่ยอมกันไม่ยอมกันเอา
31.2เอ็มนางรอง เดี๋ยวมาดูวอลตอซิ่งนะครับวอลตอซิ่งได้เท่าไหร่
ก็เท่ากันอ่ะ
30
32เอง
31.1 ครับวอลตอซิ่ง <laughs> รางวัลที่3นะครับตอนนี้
เฉือนกันนิดเดียวครับเฉือนกันนิดเดียว
วอลตอซิ่งไม่ยอมพีเอ็มอยู่รางวัลที่2นะครับ 31.2
มาอีกตัวหนึ่งครับ ขึ้นมาแล้วครับ
ยกให้เสี่ยเอ็มเด้อ ยกให้เสี่ยเอ็มเลย
มาดิ
ยกให้เสียเอ็ม
โอ้ตัวนี้เว้ย
32.2
ไป
ทางไหนครับทางไหน ของใครครับ
32.2ครับดิ ชื่นใจ
ใจแหขาด
ผมก็ชื่นใจเหมือนกันได้ถ่ายดิ
ชื่นใจแหขาด 32.2
ช่างปลาใหญ่กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม บางท่านก็เริ่มขึ้นไปแล้วนะครับ มีหมานมากหมานน้อยพี่น้องสลับกันครับ ปลาใหญ่ที่เห็นเมื่อกี้ประมาณ 5-6 ตัวครับใส่30นิดๆนะครับ บางท่านก็ทยอยขึ้นกันแล้วพี่น้อง ท่านก็ยังเก็บอยู่ครับ มีเลาะฝั่งให้ไล่ให้เก็บอยู่พี่น้อง ฝนเริ่มรินแล้วครับรินเบาๆมาแล้วครับ เมื่อคืนฝนก็ตกพี่น้อง เอามาฝากกันประมาณนี้แหละพี่น้องบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ